สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมีอันจะกิน วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดวุ้นเส้นใส่ไข่กันค่ะ เป็นเมนูที่ตามร้านข้าวราดแกงก็มีกันนะคะ แต่จะผัดยังไงให้อร่อย ใส่ยังไง ใส่อะไรก่อนหลัง ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับการเลือกซื้อกะหล่ำปีที่เราจะนำมาผัดนะคะ เราก็ควรจะเลือกหัวกะหล่ำปีที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ เพราะเวลาผัดเนี่ยมันจะทำให้ตัวกะหล่ำปีมีความกรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันจะหั่นกะหล่ำปีหนาๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเอาไปแช่น้ำค่ะ เพราะตัวกะหล่ำปีเนี่ยเขาก็จะมียาฆ่าแมลงค่อนข้างเยอะค่ะ พอเตรียมวัตถุดิบทั้งหมดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราโขลกไว้ตะกี้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ ผัดจนเริ่มหอมนะคะ พอเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่ไก่เบอร์สามค่ะ ทั้งหมดหกฟองนะคะ เวลาผัดค่ะ อย่าคนนะคะ ให้เขี่ยเขี่ยออกแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะใส่กะหล่ำปีลงไปค่ะ พอผัดได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสสามช้อนโต๊ะค่ะ ผัดให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่แครอทตามลงไปได้เลยค่ะ ผัดจนน้ำผักเริ่มออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ วันนี้อันใช้วุ้นเส้นสดนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ เป็นถุงเล็กนะคะ ถ้าผัดแล้วมันแห้งมากนะคะ เราก็ใช้น้ำเปล่าค่ะ เติมลงไปสักเล็กน้อยได้นะคะ พอผัดจนเส้นเริ่มใสนะคะ เราก็จะใส่ตัวซีอิ๊วดำลงไปค่ะ เพื่อเป็นการแต่งสีสันของอาหารเฉยๆนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เราจะยังไม่ใส่น้ำตาลทรายในตอนแรกๆนะคะ เพราะมันจะทำให้ตัวน้ำตาลทรายอะค่ะ ไปรัดตัวเส้นจะทำให้เส้นแข็งนะคะ ให้ใส่ตอนท้ายเลยค่ะ ก็คนพอเข้ากันพอนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยต้นหอมกับมะเขือเทศนะคะ ก็ผัดจนผักสลดลงนิดนึงค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ ใส่อะไรก่อนหลังเพื่อความอร่อยนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อันก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ อ๋อ อันลืมบอกนะคะ ตอนผัดค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ